เฮ้ยเฮ้ย เอ้าถอดกางเกงก่อนเลยถอดกางเกงก่อนเลย เอ้าลงบ่อต้องถอดกางเกงแต่ถ้าจะให้ถอดใจไม่รักตัวเองอ่ะเขาทำไม่ได้เลยฮะแน่เอิร์ธสดชื่นกับไม้ไผ่สองกระบอกวันนี้เอิร์ธจะพาไปดูวิธีการขึ้นลูกพันธุ์ปลาหลายหลายล้านตัวด้วยไม้ไผ่สองกระบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวเอิร์ธจะพาไปดูว่าเขาทำยังไงที่อุดมพันธุ์ปลาสลิดเอาไปลงบ่อต้องถอดกางเกงลงไปครับไป ตรงนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่ ตอนนี้นะครับตากล้องนะ ตอนนี้นะครับตากล้องได้ล้มลงไปแล้วนะครับตรงนี้คือพื้นที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่แต่ก่อนมีน้ำแบบเต็มๆดูดน้ำออกไปแล้วก็จะมีร่องแบบนี้อ้าวสวัสดีทุกคนครับ ละเขาเหล่านี้ไม่ได้ขายมีเคี้ยวนะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กวิธีการคือป๊อกป๊อกป๊อกนี่นะครับเขาก็ต้องเดินแบบนี้ไปทั้งหมดยี่สิบห้าไร่เคาะป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กพอปลาสลิดมันตกใจพอปลาสลิดมันตกใจมันก็จะว่ายไปว่ายไปเขาต้องเดินแบบนี้ยี่สิบห้าไร่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำเนี่ยจะแห้งแล้วพี่ก็บอกรับประกันว่าถ้าเคาะแบบนี้ จับได้ทุกตัว หนีไปตรงนู้นทุกตัว เดี๋ยวเราจะไปดูหลักฐานยืนยันว่ามันไปอย่างนั้นจริงไหมแต่เราจะเดินเคาะไปก่อนนะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กตรงนี้นะครับลูกพันธุ์ปลาสลิดนะครับได้ถูกต้อนเอาไว้หมดแล้วเขาเข้ามานี่ครับตรงนี้เป็นล้านล้านตัวดึงอ้วนขึ้นมาเงี้ยดึงอ้วนขึ้นมางี้แล้วคุณดูไม่ใช่แค่ไล่ลูกปลามา ปูก็มาปูนาใช่ไหมอ่ะคุณไปดูเลยปูนาเขายังมานี่สุดยอด เขาทำอย่างเงี้ยขึ้นไปเป็นล้านนี่คุณดูดูคุณดูนี่นี่แหละครับนี่คือลูกปลาสลิดถ้าใครไม่เคยเห็นหัวปลาสลิดไปดูคลิปเก่าๆของเอิร์ธได้นะ นี่นี่คือลูกปลานะครับล็อตแรกคือประมาณห้าหมื่นตัวนะพี่นะเอาเลยครับตักปลื้มแล้วเขาก็จะตักขึ้นไปแล้วเอาไปรวมกันนะครับได้เป็นล้านล้านตัวนี่ขอมือเธอหน่อยให้คอยกระชับไปชื่นใจโอ๊ยพี่แรมขอบคุณครับ แล้วนะครับขั้นต่อไปเขาจะตักปลาสลิดแล้วก็จะตั้งเรียงแถวแบบนี้แล้วก็นำมาพักไว้ในตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีเป็นล้านล้านตัวล้านล้านตัวจากบ่อนี้นะครับนี่ ระหว่างที่เขาเคาะไปอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าน้ำจะแห้งนำมาใส่เปลตรงนี้ครับในนี้มีประมาณสองล้านตัวคุณเข้ามาดูเลยว่าปลาสลิดมันเป็นหัวยังไงเข้ามาดูเลยว่าตัวเล็กๆมันเป็นยังไงคุณมาดูครับนี่ นี่ นี่ครับนี่นี่โว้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  นี่คือลูกพันธุ์ปลาสลิดนะครับคุณดูสีเขาก็จะสวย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 แบบนี้นะครับในเปลนี่มีสองล้านตัวนะนี่ฟื้มผมต่อยเขาก่อนอ่านี่ แล้วพอเขาได้ลูกพันธุ์ปลาสองล้านตัวแบบนี้เขาก็จะทำการเอาไปส่งให้กับบ่อปลาสลิดเพื่อเลี้ยงต่อไปให้มันโตแล้วนำไปขายวันนี้เออจะถ่ายให้ดูเขาทำยังไงอาชีพนี้เพาะพันธุ์ปลาสลิดเขาเอาปลาสลิดมาจากไหนต้องใช้กี่ตัวถึงจะออกมาเป็นสองล้านตัวแบบนี้แล้วก็จะไปถ่ายให้ดูด้วยว่าเวลาเขาทำเสร็จแล้วเขาเอาไปขายยังไงแพ็คยังไงไปส่งยังไงราคาเท่าไรขายได้กี่สตุ้งสตางค์เอาเดี๋ยวไปดู เออสดชื่นนะครับบรรยากาศสดๆที่อุดมพันธุ์ปลาสลิดนะครับใครอยากกินปลาสลิดบอกว่าอยากกินปลาสลิดเฮ้ยแล้วบอกด้วยว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรเดี๋ยวเอิร์ธเอาหัวใจไปให้หนึ่งดวงอารมณ์ดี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 อาจจะเอาปลาสลิดไปให้อีกหนึ่งตัวฮะนะขั้นตอนต่อไปครับเขาจะแพ็คขายขายนับเป็นตัวตัวอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเขามีวิธีการนับยังไงเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเลยเดี๋ยวคุณดูนี่บาเรียบบาเพียบนี่มาแล้วมาแล้วนี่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 ใครมาใครมาสวัสดีครับพี่อุดมเจ้าของบ่อครับเดี๋ยวจะมานับให้ดูวิธีการนับปลาสลิดใช่ไหมว่าเขานับยังไงที่บอกว่าสองล้านตัวเอาไปครับเริ่มทำไงครับพี่ขั้นตอนแรก เราตักมาอย่างนี้ก่อนหนึ่ง
คร่าวๆอ่า
อ่ะคร่าวๆคือหนึ่งใช้ตัวนี้เขาเรียกขันใช่ไหมขันที่เจาะรูเนี่ยไปตักมาฟลื้มหนึ่งนี่คร่าวๆใส่อย่างนี้ปึ้งแล้วไงต่อครับขั้นตอนการนับครับอยู่กับเจ้าของบ่อครับพี่อุดมมาเขาบอกคนละถ้วยทำยังไงนับยังไงเราจะรู้ได้ไงว่ามีสองล้านตัว
ทีละห้าตัวนะ
ทีละห้าตัวอ่ะมาครับตักใกล้ๆเลยครับทีละห้าตัวคือยังไงอ่ะเขาตักอย่างเงี้ย
หนึ่ง
หนึ่งอ๋อนับอย่างนี้เลยใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างเงี้ยนะ
อ่า
อ่ะแล้วสอง
อ่าผมก็สาม
สาม
คร่าว
คือเราตักให้ได้ห้าตัวแต่พี่ลงก็ตักทีเดียวได้ห้าเลยนะสี่
ๆห้า
ห้า
หก
กี่มือ
สองร้อยมือ
สองร้อยมือสองร้อยมือก็เท่าไรพันตัวเวลาเราตักทีเพิ่มเพิ่มเพิ่มถุงหนึ่งก็หนึ่งพันหนึ่งพันไซส์เล็กหกโมงเช้าถึงเที่ยงขั้นตอนแรกเพิ่งเสร็จไปเอาขึ้นปลาสลิดมาเป็นสองล้านตัวขั้นตอนต่อไปสำคัญที่สุดกินนะครับนี่กองทัพต้องเดินด้วยท้องเดี๋ยวเราจะมาแอบดูกันว่าเราจะมาดูกันว่าวิธีของเขานะครับพอขึ้นมาจากน้ำเหนื่อยๆกินอะไรกันนี่นี่คุณดูนี่
อ่า
โอ้โห นี่นี่นี่คุณลองคิดดูเดี๋ยวคุณขึ้นมาจากน้ำจับปลาเหนื่อยๆเช้ายันเที่ยงคุณมาเจอนี่กะเพรากุ้งมีหมูสับมีตับโอ้โหผมพูดเลยผมพูดเลยว่าผมพูดเลยว่ามันหยุดไม่ได้มันหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้กินเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จดูวิธีการต่อครับ เขาก็จะมาแพ็คใส่ถุงแพ็คใส่ถุงก็นี่พี่เขาก็เทน้ำไปฟึ่มเนี่ยเขาตักมาหนึ่งขันแบบนี้หนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัวอันนี้เขาเรียกว่าขนาดเท่าใบแค ใช่ไหมครับตัวเล็กตัวเล็กเท่าใบแคเนี่ยหนึ่งขันหนึ่งพันตัวเขาก็จะตักไปถุงละหนึ่งพันตัวนี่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 เขาตักน้ำใส่ปุ๊บแล้วก็นี่เลยหนึ่งพันตัวแล้วก็ใส่ถุงใส่ถุงมานี่ลำเลียงมานี่ลำเลียงนึบแล้วลำเลียงมาเรื่อยๆอันนี้ขั้นตอนต่อไปครับฉีดถุงออกซิเจนนะครับก็ฉีดลงไปอย่างนี้ฟึ่ม ฟีดพอนะแล้วก็นี้เสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นแบบนี้ครับแล้วก็จะมัดแล้วก็นำไปขนส่งหรือนำไปขายต่อนะครับนี่พอไหม เขาเรียกว่าการสุ่มนับนั่นแหละรอบแรกนับได้พันตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นรอบต่อไปไม่ต้องนับก็ตักเท่านี้คือพันตัวพันตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้ว่าบ่อนี้มีทั้งหมดกี่ตัวดูสวิงการหมุนนี่นี่แล้วก็ชืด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 เลยนะอ่ะคุณดูที ตากล้องถามว่าไม่กลัวปลาเมาเหรอ มันไม่เมานะปลามันไม่เมาแต่ผมมาเมารักท่านแน่นี่นี่ดูเห็นนะ ก็คือหมุนอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาถ่ายดูใกล้ๆนี่ มาแล้ว นี่นี่เขาหมุนอย่างนี้เลยนะฟึ่มฟึ่มฟึ่มโอ้ยแล้วทำไงนี่เป็นเกลียวเนี่ยเป็นเกลียวงี้นะแล้วก็หนังยางรัดไปเลยฟึ่ม
สามรอบ
สามรอบนี่เขาทำชาให้ดูแล้วนะจริงๆเขาคล่องมากแล้วคุณดูนี่เป็นแบบนี้อายิ้มยิ้มอาชีพทุกอาชีพต้องอาศัยความชำนาญอาศัยความชำนาญจริงๆคือคุณเห็นว่าแค่มัดหนังยางเนี่ยถ้าคุณทำไม่เป็นเนี่ยยากนะเพราะทำไปแป๊บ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 เนี่ยมันง่ายเพราะเขาทำบ่อยทำทุกวัน
ยาก ทำไม่ได้
ไม่พี่รู้ได้ไงผมมาที่นี่
รู้รู้ตามอยู่
ไม่ผมไม่ได้บอกใคร
ตามตามบ่ออยู่ตามบ่ออยู่ตามที่บ่อ
ตามบ่อ อ๋อพี่บอกที่บอกเขาบอก
<laughs> ตามพี่ดมเอ
อ๋อแต่ไม่ได้มาซื้อปลา
อ ไม่ได้มาซื้อปลาไม่ได้
มาดักรอถ่ายรูป
ครับผม
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมาก
เอฟ ซี เอฟ ซี
อ่ะผมรู้จะให้อะไรผมเอาปลาสลิดให้หนึ่งถุงแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์กันเอาเอง
ครับ
ขอบคุณนะครับพี่ครับเดี๋ยวนั่งดูไปเรื่อยนะครับผมครับได้นะเอาครับขั้นตอนไปขึ้นรถนะครับที่นี่เขาซื้อทีเป็นแสนแสนตัวหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตัวขึ้นรถไปเรื่อยๆครับนี่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นตัวคุณดูนี่ขึ้นไปฟึ่มฟึ่มฟึ่มอันนี้คือเขามาเอาที่หน้าบ่อเลยอ่าขึ้นไปครับไปแล้วคุณเห็นดูนี่นี่ที่เขาโยนมานี่คือน้ำแข็งไม่ใช่ว่าเขามากินอะไรแล้วน้ำแข็งมันหกนะไม่ใช่เขาโยนน้ำแข็งเอาไว้แล้วเขาวางปลาเพื่อให้น้ำมันเย็นลงให้ปลามันได้อุณหภูมิของมันมันจะได้ไม่ตายถังออกซิเจนอย่างเงี้ยเพิ่งยกมาเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้แปดร้อยถุงก็หมดแล้วเขาก็ยกมาเปลี่ยนนี่กำลังเปลี่ยนเอามาแล้วครับสองถังแล้วเพราะว่าวันนี้ต้องใช้เยอะเพราะว่าเราจับถึงสองล้านตัวมันไม่ธรรมดานะครับพี่อะไรครับ
สุชินครับ
พี่ตู่ชินเขาบอกมาจากกำแพงแสนมาซื้อกี่ตัว
ห้าหมื่นตัว
ห้าหมื่นตัวแล้วผมถามเขาว่าเขารู้ได้ไงว่าตรงนี้มีบ่อคุณดูจากไหนมา
ครับผม จากเนี้ยเนี่ย
จากเอิร์ธสดชื่นนะ
ครับผม
นี่พี่อุดมอยู่ไหนเนี่ยพี่อุดมเขาดูเอิร์ธสดชื่นมาแล้วมาซื้อพี่นะนี่ห้าหมื่นตัวนะครับวันนี้เฮ้ยเอิร์ธสดชื่นจริงๆเมื่อกี้เขาขอผมถ่ายรูปไงผมเลยถามว่ามาจากไหนโอ้ขอบคุณมากโอ้ผมเจอ เอฟ ซี ผมแล้ว เอฟ ซี ผม เอฟ ซี เอิร์ธสดชื่นนี่คือสุดยอดจริงๆนะไม่ว่าผมจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงนะตามไปซื้อหมดตอนนั้นผมไปถ่ายไปช่วยสวนองุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตันในเจ็ดวันหมดแล้ววันนี้ผมเจอผมมาถ่ายปลาสลิดเขามาซื้อกี่ตัวห้าหมื่นตัวเอาถ่ายรูปกันโอ้โหพี่ขอบคุณมากๆเลยอ่ะแล้วปกติพี่ทำบ่ออยู่ก่อนไหม
ไม่ไม่เคยครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทำบ่อนี้
ก็ไปดูนี่แหละดูที่
ดูเอิร์ธ
ครับผมตอนที่ตอนวิทย์อ่ะตอนนั้นอ่ะ
อ๋อก็เลย ตอนขึ้นปลาสลิด
ใช่
อ๋อแล้วก็เลยรู้จักพี่อุดมโทรหาเลย
โทรหาตามที่ว่าเบอร์อ่ะตอนที่ถามเบอร์โทรอ่ะ
เฮ้ยพี่เขาสุดยอดมากแสดงว่าดูของผมจบแล้วก็นี่แล้วนี่คือพี่เลี้ยงล็อตแรกเลยไหม
อ่า ครับเพิ่งจะล็อตแรกเลย
ล็อตแรกเลย ใช้ที่กี่ไร่ครับห้าหมื่นตัวเนี่ย
สองไร่
สองไร่สามารถเลี้ยงห้าหมื่นตัวเลี้ยงประมาณกี่เดือน
ที่อุดมบอกว่าประมาณสักสี่หมื่นแต่ผมเพิ่มไปไง
อ๋อ แล้วไม่ทำไมไม่เชื่อพี่อุดมอ่ะพี่อุดมเขาพูดถูกนะ
เพื่อมันตายด้วยไงครับ
อ๋อแล้วเผื่อตาย
เพื่อตายเพื่ออะไร
อ๋อ
ก็ก็ตอนที่ดูอ่ะมันจะมีแบบว่าที่ปล่อยสามแสนจะเหลือแสนห้า
อืม ใช่ใช่ครับปล่อย
จะต้องตายครึ่งหนึ่ง
อ่าใช่
เราก็เผื่อไว้อีกหมื่นหนึ่ง
แล้วพี่เอาความรู้จะเลี้ยงปลาสลิดจากไหนพี่ถามพี่อุดมเหรอ
ก็จะ ไม่ได้ถามใครเลยก็ดูใน YouTube ดูในรายการวิทย์นั่นแหละ
ดู คือมันสุดยอดจริงๆนะรายการเอิร์ธสดชื่นนะครับนอกจากแบบว่าคุณลูกเพจผมนะ เอฟ ซี เอิร์ธนะนอกจากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วคุณก็ยังสามารถสร้างอาชีพได้จากดูรายการเอิร์ธสดชื่นผมเห็นกับตาเลยแล้วมันทำให้ผมมีความสุขมากๆพี่พี่สุดยอดมากเลยทำให้ผมมีกำลังใจในการแบบทำรายการต่อไปเลยขอบคุณมากครับ
ผมก็ยังยังแชร์อยู่
ขอ ขอให้บอกพี่นี่ประสบความสำเร็จขายดีขายดีครับขอบคุณครับ
ครับ
มีความสุขจริงๆผมเคยไปถ่ายวิธีการขึ้นปลาสลิดที่เป็นตัวใหญ่แล้ว
อ่า
แต่ผมอยากจะรู้จริงๆว่า ลูกปลาสลิดสองล้านตัวเนี่ยเกิดจากแม่พันธุ์พ่อพันธุ์กี่ตัว
ประมาณร้อยโล
ร้อยโลร้อยโลกี่ตัว
ห้าพัน ร้อยโลห้าพันตัว
ห้าพันตัว
วันนี้ห้าห้าตัวโล
มัน ไม่มันเป็นเอาต้องเราเราเอามาเป็นคู่ไหมต้องเป็นคู่ไหม
ก็รวมๆมากัน
รวมๆคือเราก็กะกะเอาไม่จำเป็นว่า สองพันห้าร้อย ต่อ สองพันห้าร้อย
ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียง
แสดงว่าปลาสลิดเนี่ยมันมีการนอกใจกันได้
ประมาณนั้น
<laughs> แต่เราสองคนไม่มีการนอกใจใช่ไหมอ่าแน่แล้วถามว่าเอามาจากไหน
ใช่
ก็ตอนที่เราไปคว่ำบ่อตรงนั้น
ก็เรา
พี่เอิร์ธเคยไปถ่ายอย่างนั้นไหม
ใช่
อ่า
เราส่งลูกไปรายใหญ่แล้วก็ซื้อกลับ
อ๋อคือมันมีการวน
วนกันอ่า
วน สรุปเลยก็คือว่าคือพี่อุดมอ่ะก็จะไปซื้อบ่อ
แม่ปลาใช่จากลูกบ่อที่เราปล่อยไว้
ลูกบ่อที่ไปปล่อยไว้
ที่เราขายไว้ไปอ่ะ
เลี้ยงไว้ประมาณแปดเดือนพอโตเต็มวัยก็จะมีการไปจับแบบวันที่เอิร์ธเคยถ่ายตอนขึ้นปลาสลิดตอนนั้นเราก็เจอพี่อุดมแบบนี้นะเขาขึ้นแบบนั้นเสร็จปึ้งวันนั้นพี่อุดมก็ไปถามว่าไปทำไมพี่อุดมก็ไปซื้อมา
ใช่ ใช่ สามร้อยโล
อ่ะพี่อุดมก็ไปซื้อมาสามร้อยโลโอ้ยสามร้อยโลนี้ก็หมื่นห้าพันตัว
สามบ่อใช้ได้สามบ่อ
ใช้ได้สามบ่อ
สามร้อยโลอ่ะ
ก็เฉลี่ยบ่อละได้สองล้านตัว
ไม่แน่บาง
หมายถึงว่าออกลูกมา
บางงวดก็ไม่ถึงแล้วแต่อากาศแล้วแต่ไข่ปลา
อ๋อ ก็คือแต่มันก็คืออยู่ในหลักล้าน
ใช่
แสดงว่ากำไรและขาดทุนก็อยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วดูแลยากไหมปลาสลิดแบบลูกๆเนี้ย
ก็เหมือนเด็กอ่อนกันน้ำใสแล้วหาย
อ่ะเออสรุปนะครับก็พี่อุดมเขาก็ไปซื้อที่บ่อแบบนั้นนะที่เอิร์ธเคยถ่ายวันนั้นที่เราเจอพี่อุดมพี่พี่อุดมก็ไปซื้อมาสามร้อยกิโลก็มาปล่อยในหลายๆหลายๆบ่อของพี่อุดมเสร็จปุ๊บพี่อุดมก็ปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันผสมพันธุ์กันประมาณเดือนครึ่งก็จะได้เอามาเท่านี้เท่าเท่าเล็บ
ครับ ใช่ ใช่
เท่าใบแครอย่างเงี้ย
นี่ประมาณใบแค
อ่ะประมาณใบแครอย่างเงี้ยออกลูกมาเป็นล้านล้านตัว
ครับ
ก็จะได้เป็นลูกปลาแบบนี้ซึ่งบ่อนั้นวันนี้เขาก็ต้องมารอซื้อจากเราอีกเพื่อนำไปเลี้ยงอีกแปดเดือน
ใช่ ใช
ก็จะวนไปวนไปวนไปแต่พี่อุดมมีหลายบ่อ
่ ใช่
ก็จะสามารถขายได้ทุกเดือนไหม
หลายบ่อ ทุกเดือน
อ๋อ
เดือนสี่ครั้ง
เดือนละสี่ครั้ง ก็เท่ากับอาทิตย์สัปดาห์ครั้งสัปดาห์ครั้ง
ประมาณนั้น
อ๋อเพราะว่าเราเลี้ยงให้มันมีการหมุนเวียน
ครับ
เรื่อยๆแสดงว่าการทำปลาสลิดเนี่ยมีคนความต้องการของตลาดสูงมากนะ
ใช่
คนกินเยอะมากเป็นอาชีพที่น่าทำแล้วถ้าอยากจะซื้อพันธุ์ปลา
ก็โทรมาล่วงหน้าสักครึ่งเดือน
โทรมาล่วงหน้าครึ่งเดือนเพราะว่าต้องให้
ครับ ล็อกคิวไว้
ล็อกคิว
นะครับ
แล้วซื้อทีจะมีขั้นต่ำมันต้องซื้อเยอะซื้อน้อยเท่าไหร่
ก็หลักแสน
หลักแสนตัว
น้อยๆก็ต้องมารับเอง
ถ้าถ้ารับเองนี่กี่ตัว
ก็เท่าไหร่ก็ได้
อ๋อ
สองสามหมื่นก็ได้
ถ้ารับเองเนี่ยอย่างอย่างเช่นวันนี้มีคนมารับเองหลักหมื่นหลายหลายคนเลยแต่ถ้าคุณจะซื้อเป็นแสนน่ะพี่อุดมไปส่งเลย
ครับ อ่า
ส่งได้ถึงไหนจังหวัดไหน
ก็ส่งได้อยู่ระยะสามร้อยโล
สามร้อยโลจากบ้านแพ้ว
อ่าสมุทรปราการ
สมุทรปราการเดี๋ยวลอกรายการเอิร์ธสดชื่นนะครับใครที่เลี้ยงปลาสลิดยังไงคุณลองโทรมาเอาพันธุ์ปลาที่พี่อุดมนะครับเดี๋ยวพี่อุดมจะให้เบอร์ครับพี่อุดมครับขอเบอร์โทร
ศูนย์แปดหกแปดสองสี่เก้าแปดหนึ่งสอง
อ่าเดี๋ยวผมจะทวนนะครับนี่เพราะเขามีถุงพันธุ์ปลาของเขานะชื่อว่าฟาร์มฟาร์ม แอล เอ็ม ฟักแม่พันธุ์ปลาลายแตงไทยขนาดใหญ่อุดมโทรศูนย์ แปด หก แปด สอง สี่ เก้า แปด หนึ่ง สอง คุณมาอุดหนุนเขาเลยนะครับพี่อุดมมีปลาสลิดให้ตลอดแต่ผมอยากจะถามว่าลายแตงไทยคืออะไรอ่ะ ที่เขียนไว้อ่ะ
ลายแตงไทยก็คือ ลายขาวๆก็ปลานี่แหละ
คืออะไร คือมันเป็นสีสันของมันที่พิเศษเหรอ
มันมันมีลายขาวลายแตงไทยถ้าลายดำคือลายเสือ
แล้วทำไมพี่อุดมขายลายแตงไทยอ่ะ
ก็มันโตกว่าลายเสือไม่ค่อยโตกินเก่ง
อ๋ออย่างเงี้ยคือลายแตงไทยใช่ไหม
ใช่ลายคาดกลาง
อ่ะคุณมาดูนี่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 ลายแตงไทย มันแตงไทยไงผมไม่รู้นะเดี๋ยวให้พี่อุดมอธิบายแตงไทยยังไงอ่ะ
คาดกลางเข้มน่ะ
อ๋อมันมีเข้มแล้วก็มีขีดขีดขาวๆอย่างนี้
ขีดขีดอ่อนๆใช่ถ้าขีดเข้มคือลายเสือ
ขีดอ่อนๆขาวๆอ๋อ
มันโตง่ายกว่า
มันโตเร็ว
โตเร็วกว่า
อ๋อลายแตงไทยก็คือเลี้ยงง่ายโตเร็วเราสามารถขายได้ราคาดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่
โอ้นี่ผมมาอยู่แป๊บเดียวได้ความรู้จากพี่อุดมเยอะมาก เยอะจริงๆวันนี้เออได้เห็นทุกขั้นตอนของวิธีการทำปลาสลิดแล้ว จริงๆเราเคยถ่ายมาแล้ววันนี้เราไปดูต่อได้เลยนะพี่อุดมนะเราดูเทปนี้
ได้
ที่วิธีการทำพันธุ์เสร็จ แล้วเราก็ไปกดดูรายการเอิร์ธสดชื่นวิธีการขึ้นต่อวนไปอย่างนี้วนไปอย่างนี้
ครับ ตัวของเขาอีกใช่ใช่ครับ
สู่ผู้บริโภคนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่อุดมมากครับที่ให้โอกาสเอิร์ธมาถ่ายทำนะพี่อุดมโทรมาเขาเรียกว่าบุญหูบุญตาทำให้เราได้
ครับ อ่า
รู้ถึงว่าวิชาชีพต่างๆมันต้องอาศัยความชำนาญจริงๆนะ
ครับ
ต้องอาศัยความรู้ความชำนาญอย่างผมเนี่ยผมไม่รู้เลยพี่อุดมบอกว่าวันนี้ไซส์มันสวยไม่แตกไซส์ผมไม่เข้าใจเลยอะ
สวยใช้เสมอ
อ่ะผมถึงอธิบายว่าไซส์เสมอคืออะไรคือมันตัวเท่าๆกัน
ตัวไล่เลี่ยกันหมด
คือทุกอย่างทำอาชีพทุกอย่างมันมีรายละเอียดของมันจริงๆ
ใช
เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเวลาที่พี่อุดมเขาโยนน้ำแข็งลงมาผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็เพื่อให้ปลามัน
่
เย็น
ปรับอุณหภูมิมัน
ปรับอุณหภูมิให้มัน
ตอนนี้มันร้อน
ให้มันรอดให้มันไม่ตายระหว่างทางไหม
ไม่ให้น้ำในถุงมันร้อนมาก
ไม่ให้น้ำมันสูงมันร้อนมากเห็นไหมทำทุกอย่างมีรายละเอียดสุดยอดจริงๆวันนี้ก็ได้ดูเป็นบุญหูบุญตาครับขอขอบคุณพี่อุดมครับ
ใช่ ครับครับ
อุดมพันธุ์ปลาสลิดคุณมาอุดหนุนด้วยเด้อ เอฟ ซี ก็สดชื่น ขอบคุณครับพี่ สนุกมาก
อ๋อ
อ๋อนี่เป็นกองเยอะมากเลยอะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวมีใหญ่นี่ไม่ถึงล้าน
แค่แดดนะที่ทำให้ผมละลายอะแต่เห็นนะคุณผมก็ใจละลายแล้วโอ้ยกลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้อยากจะร้องเพลงให้คุณฟังสักเพลงเธอเห็นนกกระยางนั่นไหม เห็นไหมสีขาวๆสวยๆตรงนั้นนะครับแบ่งปันตามธรรมชาติครับตอนนี้มันก็จะมีลูกปลาหลงอยู่เขาก็จะไปกินกินกินแล้วเขาบอกว่าถ้าคนขึ้นหมดแล้วตรงนี้จะเป็นขาโพนขาโพนไปด้วยนกกระยางครับนี่ นี่อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่สำคัญถ้ามันหาตังค์ให้เราหาสตุ้งสตังค์ให้เราเป็นวิชาชีพเราต้องดูแลนะพี่เนาะล้างเขาก็ต้องล้างให้สะอาดเอี่ยมเขาเรียกว่าให้คุณค่ากับสิ่งรอบตัวของเราทุกคนเราถ้าให้คุณค่ากับสิ่งรอบตัวนะบางคนชอบไปมองที่ไกลๆไงไปให้คุณค่ากับที่ไกลๆเราต้องมองเห็นคุณค่าของใกล้ตัวของเราเนี่ยแค่ไม้ไผ่เนี่ยหาสตุ้งสตังค์ให้เราเราต้องรักษาอย่างดีนะพี่นะขอบคุณนะครับครับ สดชื่นนะลมเย็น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 ตอนนี้ที่เอิร์ธอยู่นะครับกลางแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเพียงแค่เอิร์ธเข้ามาใต้ต้นมะม่วงคุณดูดิลมเย็นสบายลมเย็นสบายต้นมะม่วงต้นไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มากสามารถสร้างความสดชื่นในขนาดนี้คุณคิดดูว่าถ้าทุกบ้านมีต้นไม้ต่างๆมันประเทศไทยจะมีความร่มรื่นร่มเย็นขนาดไหนผมรู้สึกว่าความหลากหลายของพืชพันธุ์ของพันธุ์พืชจะทำให้เราแข็งแรงนะกินพืชผักหลากหลายร่างกายก็แข็งแรงบ้านมีต้นไม้หลายๆต้นก็ทำให้โลกมันร่มเย็นทำให้โลกมันชื่นใจทำให้โลกมันสดชื่นตอนนี้หลังบ้านเอิร์ธเริ่มปลูกบาเรียบบาเพียบหลายๆคนอยากจะสดชื่นคุณลองปลูกต้นไม้กันนะหนึ่งบ้านหนึ่งต้นหนึ่งตำบลหลายต้นกันไปเลยแล้วมันจะสดชื่นนะ ครับ ถ่ายรูปได้ครับได้ครับ เอฟ ซี เหรอ สดชื่นเปล่า นี่คุณมาซื้อพันธุ์
ต้อง
อ่า กล้องไหนกล้องไหน
เดี๋ยวถ่ายรูป
มา คุณท็อปมาจากสุพรรณเพื่อมาซื้อพันธุ์ปลาสลิดเป็นแสนตัว โอเคครับขอบคุณนะครับพี่ครับอ่ะเรามาดูกันต่อครับนี่ อ่านี่สวัสดีครับ อันนี้คือปลาเอานั่งแอร์ไปเหรอ
นั่งแอร์ไป
นั่งแอร์ไปจังหวัดอะไร
กทมครับ
ไปกทมนะครับปลาสลิดตรงนี้จะไปกทมโดยการนั่งแอร์ไป
ครับ
เลี้ยงเอาไปกี่ตัววันนี้
วันนี้เอาไป สองหมื่น
สองหมื่นตัว
เอาไปปนกับปลาดุก
มีเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาสลิด
เลี้ยงปลาดุกแล้วเอาปลาสลิดไปปนเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่า คนงาน พอจับปลาดุกแล้วให้ปลาพวกนี้เป็นปลาสำหรับใช้จ่ายคนงานได้
เลี้ยงปลาดุกเนี่ยเป็นเป็นรายได้หลัก
ครับ
แต่ปลาสลิดเดี๋ยวถ้าเราจับขึ้นมาเราก็พอค่าจ่ายคนงานที่เลี้ยงปลาดุกแซงก็บอกปลาดุกเป็นหลักโอ้ขอบคุณมากนะครับครับ จ้าเอ มีความสุข มีความสุขนะไม่ใช่มีความสุขมีเป็นฟาร์มได้มาถ่ายวิธีการได้มาเห็นวิถีของการอาชีพเลี้ยงปลาสลิด ได้ถ่ายทุกคนได้ดูเป็นความรู้นะครับ รู้สึกมันสดชื่นนะครับ ใครอยากติดตามรายการที่มันสดชื่นแบบนี้คุณ search เลย เอิร์ธสดชื่น คุณอยู่ Google คุณ search เอิร์ธสดชื่น คุณอยู่ Facebook คุณ search เอิร์ธสดชื่น คุณอยู่ YouTube คุณ search เอิร์ธสดชื่น คุณอยู่ ไอ จี คุณ search เอิร์ธสดชื่น คุณจะเจอเพจ Tagple คุณเจอเพจ Tagple ปุ๊บคุณนั่งดูวิดีโอเลยดูวิดีโอดูไปดูไป เคล็ดลับสำคัญคือคุณดูให้จบถึงตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็จะมีความสุขสดชื่นสำหรับวันนี้ bye bye ครับขอให้ทุกคนสดชื่น เดี๋ยววันนี้เอิร์ธกลับบ้านแล้ว ทุกคนครับสวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้วันนี้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปก่อนครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เอิร์ธกลับก่อนครับ ขอให้บ่อประสบความสำเร็จสดชื่นนะ โอเคครับ ไปครับไปครับสวัสดีครับ bye bye ลูกสาวเขาก่อนรับตังค์เลยเนี่ย อาชีพนี้ดีที่สุดแล้ว bye bye นะครับ ขอบคุณนะครับ